ก็สวัสดีครับสวัสดีนะฮะเพื่อนๆสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เลขเด็ดแอดต่อ นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆพลวันเมื่อวานที่ออกมาอ่ะ นะครับใครได้ดูก็ดูไปนะครับใครไม่ได้ดูก็เสียใจด้วยก็แล้วกันนะ ก็มาดูในแนวทางตัวนี้นะครับพลวันที่ออกก็คือ1 1 6นะครับ2ตัวล่าง1 7นะครับ 1 1 6 1 1 7นะครับ ชุดบนหลุดหมดเลยฮะเพื่อนๆนะไม่มีมาเลย แต่ครับที่ได้ก็เป็น17ล่างตรงๆนะสูตรนี้ นะครับที่ได้ นะครับใครที่ตามก็ ใครที่ดูก็ขอแสดงความดีใจด้วยก็แล้วกันนะครับนะ เป็นสูตรที่เดินดีอยู่เหมือนกันนะครับนะ ก็ดูเป็นแนวทางกันนะก็ปังกันอยู่พอได้นะ สำหรับเด่นล่างก็ให้เลข1นะก็เข้ามา ตรงนี้นะครับก็ชุดสรุปตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะ กับสูตรการคำนวณนะครับได้อยู่นะ ในคลิปนี้ก็จะ มาพูดคุยหลังหวยออก นะครับพูดคุยหลังหวยออกนะครับเพื่อนๆนะก็มาดูกันนะ สูตรที่เดินเราก็ใช้ต่อสูตรที่ไม่เดินเราก็ทิ้งนะครับเนาะมี หลักเกณฑ์ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับสูตรไหนหลุดเราก็ทิ้ง หาสูตรใหม่เข้ามาทดแทนนะครับมันไม่ยากเท่าไหร่นะ ครับสูตรไหนหลุดเราก็ทิ้งนะครับสูตรไหนเดินต่อเราก็ ใช้นะครับเนาะ ไปทีนี้มาดูในส่วนวิธี ดูสูตรที่เดินฮะเพื่อนๆนะมีสูตรไหนบ้าง มาดูกัน หลักหน่วยล่างนะครับ สูตรนี้เนาะก็ ใช้ได้นะฮะ ให้1 7 1 1 6ก็ปรากฏว่า เข้าไปที่เลข6ในหลักหน่วยบนนะฮะให้บนลงล่างนะเพื่อนๆนะครับนะ ให้บน เข้าล่างนะฮะให้ล่างเข้าบนนะครับสูตรนี้ถือว่าใช้ได้ สูตรนี้ใช้ได้นะครับเราเก็บไว้ นี่ใน10ล่างเทียบชน2สูตรนะฮะก็เข้าที่เลข1นะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม ใครดูก็จะเห็นสูตรการคำนวณนะครับใครไม่ได้ดูก็ ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะอันนี้เป็นสูตรที่เดินดี เหมือนกันนะ10ล่างเทียบชนฮะเห็นไหม10ล่างเทียบชน2สูตรนะครับชนแล้วมันได้เลขตัวเดียวฮะคือเลข1ตัวไม่ชนก็เป็นตัวรองไปก็ มาตามที่เราได้คำนวณนะสูตรนี้เดินดีมากแอนยังไม่ได้ทิ้งนะตั้งแต่ปีต้นปีใหม่มา อันนี้ก็เป็นสูตรเลขเด่นนะครับเด่นบนล่างนะครับเป็นตัวพยุงให้เรา คำนวณตัวเลขได้นะฮะ คัดเป็นชุดสรุปได้ก็ปรากฏว่ามาจริงๆฮะเลข1นะ ถ้ามา3กับ4ด้วยนี่ยิ่งดีเลย นะครับในวันนี้จะได้ตัวไหนนะเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะครับ ตัวนี้ก็ได้มา ในตำแหน่งนี้นะครับนะได้เลข1นะก็ถือว่าเป็นสูตรหนึ่งที่เดินดีนะครับนะเพื่อนๆเลข1เป็นตัวตัดชุดสรุปได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูนะแล้วก็รอดูว่าแอดจะเอาสูตรนี้มาลงให้เนี่ย มันจะได้ตัวไหนกันนะเหมือนกันไหมนะ มาต่อใน เนี่ยก็นี่แหละคือสูตรเลขเด็ดนะครับเป็นสูตรเลขเด็ดมันมี1 3 4นะครับนะ สูตรนี้เป็นสูตรไฮไลท์นะครับเพื่อนๆนะแอดลงให้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนะ แอดลงให้ก่อนหน้านั้นแล้วเห็นไหม1 3 4นี่นะครับ เป็นดินบนล่างนะครับ39งวดติดนะครับสูตรนี้ใครไม่ดูใครแค่มองเผินๆนะครับดูแล้ววุ่นวายก็เสียใจด้วยก็แล้วกัน เนาะ เพราะพอแล้วมันออก1 1 6 1 7นะครับมันเข้า ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ เลข1เป็นเลขเด่นนะครับก็วิธีทำนะตัวเนี้ยส่วนเนี้ยตัวเนี้ย ข้างหลังนี่เป็นวิธีทำนะครับแต่นี่มันมี1มีทั้งหมด3ตัว1 3 4มันจะมา1ตัวถ้าแอดก็จับคู่ให้นะครับถ้ามาในเลข1มันก็จะมี1 4 1 7 1 1นะครับแต่ถ้าเป็นหลักร้อยมาได้เลข1อ่ะมาจริงด้วยเลข1เนาะ ถ้าเป็นเลข3ก็มีในตำแหน่งนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเลข4ก็มาในตำแหน่งนี้4 1 7เห็นไหมนี่3ตัวฮะแล้วก็จัดตำแหน่งมาด้วยการวิเคราะห์ก็แอดก็ยังบอกนะครับว่านี่เห็นไหม เน้น1กับ3เน้นบน4เน้นล่างแต่ปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเลข1นะครับนะ ก็ ทุกคลิปที่ลงให้ฮะเพื่อนๆก็พยายามดูให้จบนะครับจะได้เข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นของงวดก่อนก็สูตรนี้แหละกับที่ใบตะกี้ที่ให้ตะกี้เนี่ยก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับนี่คือสถิติฮะ บางคนขอดูสถิติก็เขียนให้เป็นไงเพื่อนๆก็มันก็มาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่เป็นเลขเด่นนะครับนะหาแค่ตัวจับมาใส่ให้ถูกเท่านั้นเองนะครับ นะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ แอดไลน์สอบถามพูดคุยได้ตามนี้นะครับเพื่อนๆนะแอดไลน์สอบถามได้ตามนี้นะครับนะพูดคุยได้เด้อแอดไลน์ไปนะครับนะ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนตรงๆนะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะฮะเพื่อนๆนะ ใครที่ดูก็ได้ไปเด้อฮะเป็นสูตรสองตัวบนตรงๆบนล่างนะครับนะก็ แสดงความดีใจกับคนที่ตามสูตรนี้ด้วยกันสูตรเดินดีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะครับในข้างหลังเป็นวิธีทำนะครับ ข้างบนนี่เป็น2ตัวบนตรงๆสถิติพร้อมนะครับก็ แล้วก็ไปสูตรใหม่ คิดว่างวดหน้าคงจะได้ใช้สูตรนี้นะครับนะ ต่อนะครับนะ มาต่อร้อยบนตัวเดียวก็ หลุดไป นะครับร้อยบนหลุดนะครับแล้วก็ทิ้งนะครับ ร้อยบนมันหลุดเราก็ทิ้งสูตรนี้สูตรหลักสิบล่าง2สูตรเห็นไหม ชนนะมันชน2ก็มา2เข้าหลักบนเป็นสูตรที่ผมไม่ทิ้งสักทีนะสูตรนี้ถือว่าใช้ได้ หลักสิบบน2ตัว สูตรนี้14อันนี้16 4ถือว่านานแล้วแอดเอาทิ้งดีกว่า เดี๋ยวทิ้งนะครับ เดี๋ยวเอาทิ้งนะ อันนี้เป็น10ล่างนะครับนี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันชนอยู่ที่เลข1นะ เนี่ย สูตร1ได้1กับ2สูตร2ได้0กับ1นะ มันชนอยู่ที่เลข1นะครับนี่ มันชนอยู่ที่เลข1เป็นดูดีๆนะ10ล่าง2สูตรนะครับ แอดก็เขียนให้อยู่ว่าเป็น10ล่าง2สูตรนะครับสูตร A กับสูตร B เดินดีนะครับนี่ แล้วก็จะมาชนกัน อยู่ที่เลข1ครับก็ออก1 1 6แล้วก็1 7นะ เข้าที่ เลข1นะครับนี่ได้มา ตามนี้เลยนะครับนะก็ถือว่าใช้ได้เต็มหน้ากระดาษอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าไงดีเต็มหน้ากระดาษอีกแล้วนะ ก็เป็นแนวทางมากันไปตามนี้เลยตัวนี้นะครับว่าสูตรนี้ยังเก็บใช้อยู่อ่ะ อันนี้เป็นสูตร3ตัวบนตรงๆนะครับก็ไม่มาก็หลุดก็ทิ้งไป นะครับทิ้งไป อันนี้ไม่เข้าเลย3ตัวโต๊ด5 9 8 9 8หลุดไปเลยนะครับมาแค่งวดเดียวนะ มาที่ 9 8 5 5 9 8 มางวดเดียวทีเดียวก็หลุดไป นะครับ ก็ทิ้งนะครับไม่มีอะไร ก็ทิ้งเลยนะครับนะ ส่วนตัวนี้เป็นสูตร2ตัวบนเทียบชนนะครับนะ ชนอยู่ที่เลข6นี่เฉียดไปเลยนะฮะเพื่อนๆนะ เข้า6เข้า6นะฮะสูตร2บนตรงๆเป็นสูตร ถือว่าเป็นสูตรหลักหน่วยที่ยังน่าติดตามแล้วก็น่าใช้ได้นะครับเลข6ชนอยู่ที่เลข6นะ เป็นสูตรหลัก หลักหน่วยเดี๋ยวเราจะเก็บสูตรหลักหน่วยไว้นะครับ หน่วยบนคู่คี่ครับผลงานออกคู่คี่จริงๆฮะ แต่ไม่ใช่เลข2มันเป็นเลข6 <laughs> ก็หลุดเนาะหลุดก็ทิ้งครับไม่เป็นไรเราทิ้งเลยนะ อันนี้เป็นหลักหน่วยบนแล้วคู่คี่ก็ทิ้งเหมือนกัน ทิ้งได้ก็ต้องทิ้งนะครับนะ ไม่เก็บไว้หรอกนะ เก็บไว้ทำไมไม่รู้เนาะ เมื่อ มันเยอะมันเกินก็เราก็ต้องทิ้งบ้างนะ อันนี้เป็นสูตร2ตัวล่างนะฮะเข้าแต่เลข7ตัวเดียวในตำแหน่งหลักหน่วยล่างแล้วก็จะเก็บไว้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับนะครับเดี๋ยวเอาสูตรเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ อันนี้ก็เป็น10หน่วยล่างนะฮะ6 7 8อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่างเราก็จะ เก็บสูตรหลักหน่วยล่างไว้นะครับนะ เผื่อหาสูตรใหม่เข้ามาแทนนะ อันนี้ก็เป็น10ล่างตัวเดียวสูตรเก่าอันนี้เป็นสถิติสูตรที่เดินดี นะครับเด่นบนล่างนะก็ ถือว่าเป็นสูตรที่น่าติดตามอีกหนึ่งสูตรนะครับ นี่วิธีทำนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีนะไอ้ก็ไม่ค่อยทิ้งหรอกเพราะว่าเราเก็บไว้อันนี้เป็นเด่นนะครับ1 3 4เห็นไหมมันก็มาเลข1นะครับ1 1 6 1 7นะ ก็ที่เลข1ก็คงประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะพูดคุยหลังให้ออกนะกับแนวทางนะครับนะ เลขเด่นอันนี้เป็นเลขเด่น3ตัว10หน่วยบนล่างนะครับก็เข้าที่เลข1นะสูตรนี้ยังไม่หลุดนะ39งวดแล้วมาลุ้นที่งวด40กันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอ่ะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับเห็นไหมข้างหลังไอ้ก็เขียนให้อยู่ ผลรางวัลฮะที่ถ้าเป็นเลขไหนมามันก็อยู่ประมาณนี้ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆนะ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาแนวทางด้วยก็แล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ท่านสวัสดีครับ